ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน อันตรายจะเกิดขึ้นได้หากเราไม่รู้จักฟัง นะ โดยเฉพาะฟังประสบการณ์ฟังความเตือนของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ท่านได้เจอประสบการณ์สิ่งเหล่านั้นมาแล้วก็นำมาแบ่งปันแต่เราไม่ฟังอันนี้อาจจะพังได้ญาติโยมนะ เลยพุทธกาลไปนะ พระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดเป็นแร้งนะนกแร้งนี่แหละ แล้วก็เป็นพ่อของเจ้า พญาแร้ง เจ้าพญาแร้งเนี่ยมันชื่อสุปัต ร่างกายมันแข็งแรง มันเป็นพญาแร้งเลยแหละ เป็นพญาแร้ง เป็นผู้นำของแร้งเป็นพันตัว บินไปได้ไกลกว่าชาวบ้านเขา พ่อก็รู้ พ่อก็รู้ถึงอนาคต และพ่อก็รู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะ แม้ว่าลูกจะ ตั้งใจหาอาหารมาให้พ่อให้แม่ก็ตาม แต่พ่อก็ฝากบอกลูกว่าลูก ถ้าเกิดลูกเนี่ยบินสูงจนเห็น ผืนแผ่นดินเนี่ยเกาะนะ มันถูกล้อมรอบด้วยทะเล แล้วเกาะที่ลูกเห็นเนี่ยมันกลายเป็นวงกลม วงกลมคล้ายกับ ใบบัวที่มันลอยอยู่เหนือน้ำนะ ถ้าเห็นแค่มันเป็นกลมขนาดนั้นนะลูกนะ แสดงว่า ลูกบินสูงเกินไปแล้ว ให้ลูกบินลดระดับลงมานะ อย่าไปบินสูงกว่านั้นนะ ฟังคำพ่อดีๆนะ ลูกก็ครับครับครับไปนะ พอถึงจังหวะนั้นจริงๆ เห็นผืนแผ่นดินเป็นวงกลมถูกล้อมรอบด้วยน้ำแล้วก็ไม่สนใจ สิ่งที่พ่อเคยเตือน บินสูงกว่านั้น บินสูงกว่านั้นไปเจออะไรเข้า ไปเจอช่องลมเข้า ลมมันรุนแรง พอมันรุนแรงปุ๊บมันก็พัดกระแทกกับปีกของเจ้าพญาแร้ง ปีกก็หัก กระแทกคอ คอก็หักนะ ตกมาพื้นร่างกายก็ละเอียด สุดท้ายแล้วเป็นยังไง ตนเองเสียชีวิต พ่อแม่ที่แก่ชราหากินไม่ได้ ก็เสียชีวิต เสียชีวิตกันหมดพังพินาศกันหมด ดังนั้นแล้วคำเตือนของผู้ใหญ่ที่ท่านมีประสบการณ์เนี่ย มีสิ่งที่ดี ต่อชีวิตได้ เราต้องเป็นผู้ที่รู้จักฟังบ้าง แล้วก็เร็วเกินไปก็ระวังพัง คุมตนเองให้ดีๆ สติเนี่ยแหละจะต่อชะตาชีวิตได้ได้สติก็ได้จากการที่เรานั้นมีการพุทธานุสติก็คือนึกพุทโธทำสมาธินึกพุทโธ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 ทำเข้าไปเนี่ยแหละมันจะเกิดสติคอยควบคุมตัวเราเตือนตัวเราได้อย่างดีที่สุดต่อชะตาชีวิตได้อย่างดีที่สุดรู้จักฟังได้อย่างดีที่สุดสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร